สวัสดียามมื้อแลงค่ะแม่ โอ้ย ดีใจค่ะแม่จ๋า แต่ตกบ่โดน ประมาณ 2 นาทีเทลงบึ้มๆ เลยค่ะแม่ ซุ่มอยู่ดอกหน่อยหนึ่ง หญ้าเราปลูกใหม่นะคะแม่จ๋า ล็อตสุดท้ายนี่ เดี๋ยวขอไปโกยเบิ่งก่อน ซุ่มแฮงอยู่บ่ โอ้ย ซุ่มอยู่ดอกค่ะแม่ <laughs> ตัวกำลังเกิดก็มี กราบขอบคุณคุณแม่ฝน <laughs> หญ้ากำลังสิโคบ <laughs> บ่อนกำลังเกิดค่ะมีค่ะแม่ นี่แหละ ปลูกหญ้าแล้ง รุ้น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  กราบขอบคุณคุณแม่ฝน ล็อตที่ 9 ของเราค่ะแม่ กำลังงามค่ะแม่ <laughs> ได้กินอยู่ดอกค่ะแม่จ๋า เพราะว่าปลูกหญ้าบ่มีฝน <laughs> มาดูฝีมือ แม่ควาญกับพ่อควาญ ตัวนี้ใส่ปุ๋ยสองรอบ ตัวนั้นกำลังใส่ปุ๋ย ปลูกหญ้าบ่ทันกินค่ะแม่ ช้างสองตัว <laughs> เหลือหญ้าประมาณ 2 ไร่เนี่ยค่ะแม่จ๋า พอได้ตัด 2 ไร่นี่หมดคือหมดเลยค่ะแม่ เดี๋ยวจะกินแบบประหยัด <laughs> ถ้าตกอีกส่ำกันคือสิซุ่มอยู่หรอกค่ะคุณแม่ ซุ่มประมาณนี่นิ้วหนึ่งนี่แหละ ส่ำนี่แหละ โกยเบิ่งแล้ว โอ้ ใส่เต็มหลุมเนาะค่ะแม่ เอาแบบสุดๆ นะคะ เต็มหลุมมอกกอกค่ะแม่จ๋า จนว่าหาบ่อนหลุมว่างบ่มีค่ะแม่ เอาแบบสุดๆ ค่ะแม่จ๋า กราบขอบคุณคุณแม่ฝน ที่มาตกฮำหญ้าให้ค่ะแม่ <laughs> ว่าสิบ่มีฝนตกฮำ ดีใจที่ได้เจอฝน <laughs> เข้ามาแล้วก็กดแชร์กดไลค์ให้แหน่เด้อค่ะแม่จ๋า มาเมตตาได้นะคะแม่ ผลไม้หวานๆ ให้พี่เพชรของเราได้นะคะ สาธุ สาธุค่ะ เจอกันไลฟ์หน้านะคะแม่ เป็นอาหารออนไลน์ค่ะแม่จ๋า มาอุดหนุนได้ค่ะแม่จ๋า สวัสดีค่ะ